ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ลักษณะแห่งที่สุดทุกข์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับ ณ เชตวนาราม ของอนาถปิณฑิกคฤหบดี ใกล้กรุงสาวัตถี สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงชักชวนให้อาจหาญ ร่าเริงด้วยธรรมิกถา อันปฏิสังยุตเกี่ยวข้องด้วยพระนิพพาน และภิกษุเหล่านั้นก็สนใจ ใส่ใจ ตั้งใจ เงี่ยโสต สดับพระธรรม ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้น จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ ในอายตนะนั้นไม่มีดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่มีอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่มีโลกนี้ ไม่มีโลกอื่น ไม่มีพระจันทร์ พระอาทิตย์ ทั้งสอง เราย่อมกล่าวถึงอายตนะนั้นว่า มิใช่การมา มิใช่การไป มิใช่การตั้งอยู่ มิใช่การจุติ การเคลื่อนจากที่เดิม มิใช่การเกิดขึ้น ไม่มีที่ตั้ง ไม่มีความเป็นไป ไม่มีอารมณ์ นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์